บ้านอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ ตำปลาร้านะคะ ทุกคน ผักลวก นะคะ ผักลวกค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้มีจิ้มจุ่มค่ะนี่มีจิ้มจุ่มค่ะทุกคนกินจิ้มจุ่มหมู เนี่ย ร้านเนี่ยน้องสาวก็ซื้อมาเนี่ยจิ้มจุ่มนี่กินนี่เห็นปะ ทุกคนน้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ไงทุกคนค่ะ จิ้มจุ่มนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวกินกันเลยจ้ะ จุ่มไม่ต้อง
นี่โคกอยู่นี่ปาเนยโคกอยู่นี่
จุ่มแล้วค่ะ จุ่ม หมดเลยค่ะทุกคนขานี่ค่ะมากินด้วยกันเลยค่ะจิ้มจุ่มนี่ไงจุ่มนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ นี่คือจิ้มจุ่มนะคะนี่จิ้มจุ่มนะคะ นี่ค่ะจิ้มจุ่มค่ะทุกคน
มันได้กลิ่นข้าวคั่วเนาะ
ใช่ได้กลิ่นเอ็มโหระพาไง นี่จิ้มจุ่มนะคะนี่ค่ะ จิ้มจุ่มนะคะ นี่ อาปาชานี่ค่ะจิ้มจุ่มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ จิ้มจุ่มเอาตักเอาลูก
อันนี้ใส่น้ำจิ้มแล้วบอกปะนะ
ยางเดี๋ยวก่อนนุ่นต้องการน้ำจิ้มนุ่นลูก
อ๋อ กินน้ำซุปหน่อยสิ
กาบ
มา มาป้าน เอามา
แต่เว้ยฮบจิ้มจุ่มโกนเจ้าเด้อ
อันนี้ลุยนี่
แล้ววิ่งเนี่ยอันนี้แบบขมๆนี่แบบขมๆเนี่ย
เออ
เออใส่มาเดี๋ยวจะชิม
ดูปละទៅ
อร่อยนะแบบขมๆ
นำโยวุ้นเส้น
นี่ค่ะน้ำจิ้มแบบขม
ชิมទៅ
เออไม่ได้เตรียมอะไรเนาะลือกีทานไหนจิ้มจุ่มก็จุ่มน้องกี้เตอเนาะ
จิ้มจุ่มจุ่มกี ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วอยู่ข้างล่างค่ะ
เบอร์เอ้ย
มาด้วยจ้ะ
ฮะเบิกเฮ้ย
ดู
เบิกแล้วทำไมเหรอคะ
เมือด
เงียบเลย เงียบเลย
เออใส่มา
ไป มันกัวกัวละទៅចាំ ថតពោ
สงละกรอย
เออ
โอ้ย จะดูดิ
โคกนี่เด้อ โคกค่ะ
ปนักรัฐปันเช้าหน่อย
เตนี่บังเถอะนี่เลยชอบนี่
แล้ว
น้ำจิ้มเดี๋ยวน้ำจิ้มเนี่ยเอารสเลยนะใส่ไปเลยนะด้านเนาะ
ได้เลย เท
เนี่ย
จะได้ง่าย
แล้วซีตะกี้ซีก็
อันนี้ค่ะ คุณ
ๆการจิ้มตะเกียบไม่เป็นหรอก
น้ำชิม
นี่ค่ะ นึกว่า
หนูไม่ใช่คนจีนหรอก
ลองสิ
กินไป
ดูนี่ผม
นี่ ผักมีนะคะทุกคน อ่ะปุ้ยไม่กินใช่ไหมลูก อิ่มแล้วใช่ไหม
นะเออจบ
ซีโอย กินยากี่
กี่ห่อกี่
หืม
อันนี้เลย
ละวีนี่ขมขมขมไหม
ฮัลโหล เฮ้ยก็จะง่ายไง
เออวิเคยจะงานเนาะ ถ้าเป็นเนื้อน่ะจะแซ่บมากเลยอ่ะ เนาะ เบาๆ
ใครกิน
เอาอย่างนี้
ไปเลยสิ
ขอน้ำสดน้ำหน่อย ปุยเอ้ยมันขมปุย เอ็งกิน พริกปลาร้า นี่ค่ะ
แท็กซี่บายเลยอะนู่นไหน
คือจิ้มจุ่มเขาอยากจะลองคือว่าไม่ต้องจิ้มค่ะ คือจุ่มไปเลยให้หมดเลย จุ่มให้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มแบบขมๆนะคะทุกคนมันไม่มีเนื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่น้ำจิ้ม เอาเทเอาอีกเหรอ
หืม เลย
บุฟัง อย่าวิ่งมาทางนี้นะ นี่เอาอะไร นี่
เอาหมู
นั่นเอา จานมาจานมา วะนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่ไม่เอาให้ เอา นี่ไง เอาตับไหม นี่
เอา ชอ
เอากินไป กินดีๆ นะ
จ้า
นี่ไงมันก็รสชาติอย่างนี้แหละจิ้มจุ่มอ่ะ
อืม
อะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ
มันก็ไม่เขียบไปนู่นนิดนึง ไอ้โนคานอไตไปโมตไรเวีย นี่ชนังเนี่ยชนังดินน่ะ หม้อดินน่ะ
เดี๋ยวไปคนมาจากเกาะสมุยเนาะไปโยน
<laughs> ติดอยู่ในกระบาดไปกระเบะมัน
แล้วก็ห่อมาดีๆเนาะ
ส่งก็ได้
ต้องเจ๊ปีใหม่เนาะ
น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ คือไม่ต้องจิ้มค่ะ รวมหมดเลย
เก็บไว้ที่นู่นไม่มีใครใช้หรอก
ไม่ต้องเสียเวลาทุกคน แสบ
หอมข้าวคั่ว
น้ำจิ้มค่ะอร่อย
อืม
น้ำจิ้มค่ะอร่อย เธอซีคุณเอกบานนโยนเจ๋ง ง่ายมาก
อย่างกันเนื้อย่าง คือสโนว์
อ๋อ น้ำจิ้มก็อร่อย ต้องเป็นเนื้อนะ ถึงจะ รสชาติปัง
อืม
สบายนางอะไรอย่างเงี้ย
ต้องซื้อเองอย่างละหน่อยละหน่อยเนาะ
อะไร
โรงงานที่ดาวอังคารเลย
ฮะ
ไว้ ไว้ ไม่มีอะไร จิ้มจุ่มคือ เอาไปชา
หืม
เอา
เวลายังไม่มียังมีอยู่ น่ะ
เงินนะ
เอาผักให้แม่
เส้น
ฮะ
เส้น
วุ้นเส้นไม่มี แม่จะเอาผัก เดี๋ยวก็เอา
ใครจะกี่ดามเฮยรักตะดิ
ลวกได้ไหมเนี่ยลวกไปอีก
บาท สีชาวลีเธอ
เออนี่ลวกไปอีกเนี่ย ทุกคน
ตุเสติสัจดา
น้ำจิ้มเขา เวอร์อ่ะ
เขาต้องทำเองเนาะ
<coughs> โอ้ย
เออเจียวไปเผื่อป้าด้วย
นี่ครับ ผัก
น้ำซุปชื่นใจ
น้ำซุปอร่อยนี่ครับ เออ ผักค่ะทุกคน
จิ้มรสเด็ด ถ้าเองเจือดโดนขาเองนะ
ปุ๋ยเอ้ยปุ๋ย เนียงเอาอีกเนียง
ป้าจะหัวเราะ
เอาอีกลง ผักลวก นี่ก็คือ น้ำพริกปลาร้า แบบนี้แหละค่ะ มื้อเย็นนะจ๊ะทุกคนค่ะ เวทเตวะ ตักเลย พอแล้ว โอ้ย
ไปกี่โมงกี่เธอทะเลาะเธอเจ้าอะไร
นี่ค่ะ ก็ไม่พ้นข้าวอยู่ดี
อืม พอได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
นี่อย่างนี้แหละ จิ้มจุ่มอย่างนี้แหละ
แล้วอะไรที่ก็บอกว่าแจ่วฮอนน่ะ
เจียวฮอนคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ
ค่ะ
คล้ายๆกันเหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกัน คล้ายๆกันครับ โอ้ย
ดูซีเบาะแต่ปลายพัง
ดิฉัน ชอบมากเลยอ่ะไอ้น้ำจิ้มเนี่ย ชอบ นี่โคกว่ะ
พอก็มีป่าหน่อย
กดสีแดงเก็บปลาปัง นี่ ตรงนั้นแหละ เอากินเลยค่ะ ทุกคน
น้าแจว นี่บอก
อันนี้น้ำพริกกะปิ
อันนั้นไม่เอาจะกินดอกแต่ปลาย
นะคะอันนี้นี่แจ่วอยู่นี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 ่ค่ะนี่ค่ะ
ดอกแต่ปลายโอเค
นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็โซยข้าวต่อค่ะ ไม่หนีไม่พ้นข้าว <coughs> ทุกคน
แม่นแล้ว
นี่ไม่พ้นข้าวหรอกค่ะ
ต้องกินข้าวนะจ๊ะ
นี่ นี่ค่ะ แบบหม้อดำๆอย่างนี้
นี่บอกปะนั้น
นั่นแหละ
กลับมีไปทางไหนที่ได้บอกเอาไว้ บดอตั้ง
อร่อย
ត្រេះ
ไว้เดินได้เน็ตปุ๋ย ให้แม่เนี่ยกว่าจะเน็ตเธอบานเนาะไอ้เข้าใจด้วยนะ เดี๋ยวส่งกลับบ้านเลย
ตายไล่ไล่
โอ้กินไม่ไหวนะบางทีกินไปหวานเนาะ
หืม
น้ำจิ้มกินไปหวานใช่ สู้น้ำพริกปลาร้าไม่ได้หรอก
บายต้าตัว
แซ่บนัว
นี่จะเคี้ยวไข่แล้ว แม่ไม่กินอีกเหรอ
โอเคครับพี่น้องค่ะ สัญญาขอบายบายก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวสัญญาจะฟาดต่อค่ะ ทุกคนค่ะ อะไร โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ